สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้กับเด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอยากฟังนิทานไหมคะ อยากฟังใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะเล่าให้กับเด็กๆฟังนะคะ วันนี้นะคะใครเป็นเด็กดีบ้างนะคะ เด็กดีปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ เด็กดีปรบมือสองครั้ง เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อก ช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกคนเอามือวางไว้ที่ตักค่ะแล้วก็มาฟังนิทานของคุณครูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานนะคะ ชื่อว่าหนูไม่เคยลืม นะคะ หนูไม่เคยลืมนะคะเอ่อเป็นเรื่องที่แต่งโดยคุณแสงโสม เตรียมอมรเตรียมอมรวุฒินะคะ แล้วก็ภาพโดยคุณอะตอม นะคะ เรามาฟังนิทานสนุกๆจากคุณครูนะคะมาดูซิว่าหนูไม่เคยลืมทำอะไรบ้างนะคะ หนูอาจงัวเงียตอนตื่นนอน แต่หนูไม่เคยลืมที่จะเก็บที่นอนให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ หนูอาจให้คุณแม่ช่วยอาบน้ำให้บ้าง แต่หนูไม่เคยลืมที่จะแต่งตัวด้วยตัวเองทุกครั้ง หนูอาจรับประทานอาหารเสร็จช้าไปนิดหน่อย แต่หนูไม่เคยลืมที่จะช่วยคุณแม่เก็บจานไปล้าง หนูอาจกินขนมสุดโปรดอย่างอร็ดอร่อย แต่หนูไม่เคยลืมที่จะแบ่งปันให้น้อง หนูอาจจะต้องออกไปขี่จักรยานกับคุณพ่อเดี๋ยวนี้ แต่หนูไม่เคยลืมที่จะล้างมือให้สะอาดเสียก่อน หนูอาจเผลอชนเพื่อนหกล้ม แต่หนูไม่เคยลืมที่จะช่วยเหลือและกล่าวขอโทษอย่างจริงใจ หนูอาจตื่นเต้นดีใจอยากแกะของขวัญทันที แต่หนูไม่เคยลืมที่จะ ไหว้ขอบคุณทุกคนที่ให้ของขวัญแก่หนู หนูอาจอยากฟังนิทานเล่มโปรดก่อนนอนเต็มที แต่หนูไม่เคยลืมที่จะแปรงฟันให้สะอาดเสียก่อน หนูอาจทำอะไรมากมายหรือลืมทำอะไรบางอย่าง แต่หนูไม่เคยลืมที่จะกอดและหอมแก้ม คุณพ่อคุณแม่และน้องของหนู แม้แต่สักวันเดียว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานหนูไม่เคยลืมนะคะเป็นนิทานที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติได้ด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ที่ดีนะคะที่เด็กๆควรปฏิบัตินะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมีนิทานนะคะเล่าให้เด็กๆฟังแค่นี้และครูสัญญาว่าสัปดาห์ต่อต่อไปครูจะมีนิทานมาเล่าให้หนูอีกนะคะและอย่าลืมเป็นเด็กดีนะคะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ